สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรพงษ์ ลาวแสง อยู่ชั้น ปวช 1 L7 แผนกช่างยนต์ รหัสประจำตัว 642010150 ครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องรถบัส 44
มีรถโดยสารคันหนึ่งที่มีผู้โดยสารอยู่เต็มคันรถ กำลังวิ่งไปเรื่อยๆ ปกติตามหัวเมืองต่างๆ ผ่านป่า ผ่านภูเขา แล้วบางครั้งเส้นทางบางช่วงบางตอนก็เปลี่ยว แล้วรถคันนี้มีชื่อเรียกว่ารถบัส 44 ของหนัง แล้วผู้หญิงเป็นคนขับรถบัส ผมเรียกว่านางเอก แล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าพระเอกกำลังยืนรอ แล้วพระเอกก็เห็นรถบัส 44 ที่นางเอกขับมา นางเอกก็จอดรถ แล้วเปิดประตูให้พระเอกขึ้นมา พระเอกก็จ่ายเงินโดยสารไป แล้วพระเอกกำลังจะหาที่นั่ง เขาก็เผลอหลับไป นางเอกก็ขับรถไปเรื่อยๆ ผ่านเส้นทางป่าสลับทุ่งนา ซึ่งถือว่าเส้นทางนี้เปลี่ยวเหลือเกิน แล้วขับมาเรื่อยๆ นางเอกขับรถอยู่ ก็เจอผู้ชายสองคนที่รอโบกรถอยู่ แล้วนางเอกก็เห็นว่าผู้ชายเสื้อสีขาวที่มีอาการเจ็บขาปวดท้อง นางเอกก็ถามเลย ก็ถามไปว่า เป็นอะไรบ้างไหม เขาบอกว่าไม่เป็นไร แค่ขอขึ้นรถไปด้วย นางเอกก็ให้ขึ้น แล้วสักพักผู้ชายเสื้อสีขาวก็ไม่ได้เป็นอะไร เขาก็แกล้งแล้วเขาบอกว่า
นี่คือการปล้น ทุกคนส่งเงินมาให้หมด แล้วผู้โดยสารก็นั่งนิ่งๆ กันหมด เพราะเขากลัวตาย แล้วหัวหน้าโจรก็ได้ใจเลย ให้ลูกน้องนำกระเป๋าไปให้ผู้โดยสารเอาทรัพย์สินเงินทองใส่ลงในกระเป๋าให้หมด แล้วหัวหน้าโจรก็เห็นนางเอกสวย เลยบอกลูกน้อง ลากตัวนางเอกลงมาจากรถ นางเอกก็ขัดขืน ตะโกนร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่ผู้โดยสารในรถก็ไม่มีใครกล้าช่วยสักคน นางเอกก็โดนข่มขืน แต่มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพระเอก เลยลงไปช่วย แต่เขาถูกทำร้าย โดนบาดเจ็บ โดนมีดฟันที่ขา แล้วนางเอกก็โดนโจร โดนข่มขืน จนหัวหน้าโจรเสร็จอารมณ์
นางเอกก็เลยขึ้นมาบนรถ นางเอกก็ไปหันมองผู้โดยสารคนอื่นที่อยู่บนรถ โดยสายตาความเศร้าโศกที่ไม่มีใครช่วยเหลือเลย ไม่มีน้ำใจเลย นางเอกก็ไปนั่งที่คนขับรถ แล้วนางเอกก็ร้องไห้ แล้วมองตุ๊กตาว่าจะทำยังไงดี แต่ทันใดนั้นนางเอกก็ได้ยินเสียงถามว่า คุณเป็นไรไหม นางเอกก็บอกว่า คุณออกไปจากรถฉันเดี๋ยวนี้นะ พระเอกก็งง พระเอกเลยถามว่า ผมคนเดียวนะที่ลงไปช่วยคุณ แล้วผมรู้อกรู้ใจคุณ แล้วนางเอกก็โยนกระเป๋าของพระเอกลงไป แล้วปิดประตู แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนพระเอกงง พระเอกก็เคราะห์ร้าย โดนมีดแทงที่ขา แล้วก็เดินตามถนน เดินตามทางไปเรื่อยๆ จนมีรถชาวบ้านมา พระเอกก็เลยบอกไปว่าขอติดรถไปด้วย ทันใดนั้นสักพัก พระเอกได้ยินจากตำรวจว่า มีรถบัส 44 ตกเหว ทันใดนั้นพระเอกก็นึกได้ว่านางเอกขับรถตกเหว มีผู้โดยสารตายทั้งหมด รวมถึงกับนางเอก พระเอกก็ไม่รู้ว่าทำไมนางเอกถึงทำแบบนั้น หนังก็จบลงนะครับ ขอบคุณครับ จะสรุปให้ฟังนะครับ หนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง เพราะคนที่ไม่มีน้ำใจก็จะเจอแบบนี้ ในปัจจุบันเราควรมีน้ำใจต่อกันนะครับ เพื่อให้ในการอยู่ร่วมกันในสังคม จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีน้ำใจไมตรีที่ดีต่อกัน จึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข